สวัสดีครับ ก็มาถึงระบบเช็คชื่อออนไลน์ใน EP ที่ 12 นะครับผม นะครับ EP ที่ 12 ผมจะพาทำส่วนไหนนะครับ EP ที่ 12 ครับ ผมจะแนะนำคลิปและโค้ดทำระบบ CRUD หรือว่าระบบเพิ่ม ลบ แก้ไข แล้วก็แสดงในส่วนของหลังบ้านครับ หรือว่า Backend จากระบบแจ้งซ่อมนะครับ คุณสามารถไปเอาตัวอย่างโค้ดจากตรงนั้นได้เลยนะครับ เพราะว่าระบบมาครับกับระบบแจ้งซ่อมใช้ template เวอร์ชันเดียวกัน ก็คือ Admin LTE นะครับผมทีนี้ครับ โค้ดส่วนของการทำ CRUD ในระบบมาครับ คุณจะต้องมีการทำส่วนไหนนะครับผมอาจจะต้องมีการทำส่วนนี้ครับ นี่นะครับผม จัดการข้อมูลวิชานะครับ เพราะว่าตอนนี้ที่ผมขึ้นหน้าจอไว้ให้ตอนนี้ครับ ยังไม่สามารถเพิ่มข้อมูลได้นะครับ แก้ไขก็ไม่ได้ ลบก็ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็เลยจะแนะนำว่าต้องเข้าไปดูตัวอย่างที่ระบบไหน ที่ลิงก์ไหน ที่คลิปไหนนะครับ แล้วก็คุณสามารถประยุกต์ใช้ได้นะครับ แทบจะ Copy ไฟล์มาใส่ได้เลย แล้วก็เปลี่ยนอะไรบางอย่างนะครับ ให้มันตรงกับชื่อตาราง ชื่อคอลัมน์นะครับ ที่ใช้กับระบบมาครับนะครับผมย้ำอีกทีนึงนะครับ EP 12 แนะนำคลิปและโค้ดทำระบบ CRUD จากระบบแจ้งซ่อมเวอร์ชัน4โทษทีครับเวอร์ชัน0.5 นะครับผมทีนี้ไปดูกันเลยครับ ตัว source code นะครับที่เป็นตัวอย่างสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับผมก็คือหน้า CRUD ของส่วนช่างหรือว่าแอดมินนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำลิงก์อีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้เรามาดูการทำงานก่อนนะครับอย่างเช่นผมอยากเพิ่มข้อมูลช่างหรือว่าแอดมินนะครับ อันนี้หน้าตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นครับ ใส่อีเมลเข้าไปครับ abcx @gmail.com นะครับ แล้วก็ใส่ password เข้าไป แล้วก็ชื่อครับนี่ครับ แล้วก็บันทึก password นะครับ ใส่เป็นตัวเลขหรือว่าตัวภาษาอังกฤษนี่ครับ เพิ่มข้อมูลได้แล้ว เห็นไหมครับ ข้อมูลเข้ามาแล้ว อยากแก้ไขข้อมูลคลิกแก้ไขนะครับ ภาษาไทยก็ได้ครับนี่ครับ บันทึกข้อมูลนะครับ ได้มาแล้วครับ อยากแก้ password นี่ครับ สมมติว่าใส่ไม่ตรงกัน เห็นไหมครับ ก็ขึ้นว่า password does not match ก็คือใส่ password ไม่ตรงกันนะครับผมใส่ให้ตรงกันครับ นะครับ ขั้นต่ำ4ตัวคลิกบันทึก นี่ครับก็บันทึกข้อมูลได้นะครับหรือจะลบ ก็คลิกลบได้เลย เห็นไหมครับก็มีสวิตช์อะไรแจ้งเตือนว่าลบข้อมูลเรียบร้อยแล้ว นะครับผมนี่คือตัวอย่างการทำงานของ CRUD นะครับหรือว่าเพิ่มลบแก้ไขแล้วก็แสดงข้อมูลในตารางแบบนี้ ทีนี้ครับโค้ดตัวอย่างอยู่ที่ไหนนะครับอยู่ที่ลิงก์นี้ครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์นะครับไว้ที่ใต้คลิปนี้ให้ด้วย นะครับลิงก์นี้นะครับซึ่ง มันมาจากระบบแจ้งซ่อมใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ผมขอแนะนำก่อนว่าให้คุณไปทำระบบแจ้งซ่อมให้เสร็จก่อนก็ได้นะครับค่อยมาทำระบบมาครับเพราะว่าโค้ดมัน เป็น framework ตัวเดียวกันเลยนะครับเขียนเหมือนกันเลยนะครับเผลอๆนะครับคุณได้ระบบแจ้งซ่อมมาใช้ก่อน1ระบบ แล้วก็ระบบมาครับก็เป็นอีกระบบที่2นะครับที่คุณจะพัฒนาไปพร้อมกับผม นะครับผมอยู่ที่ V04 นะครับ แนะนำว่าให้ไปดูตั้งแต่ V02 มาจนถึง V04 ก่อน นะครับ โทษทีนะครับเป็น V005 ครับโทษทีครับเป็น V05 นะ เป็น V05 นะครับไล่มาเลยครับ V02 มาจนถึง 05 นะคุณจะได้ทั้งระบบ CRUD แล้วก็ระบบ Login ไปด้วยนะครับผมคลิปนี้เดี๋ยวผมก็จะแปะไว้ใต้ คลิปชุดนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะแปะไว้ใต้คลิปของคลิปนี้ด้วยนะครับทีนี้โค้ดครับไปดูโค้ดกันก่อน นะครับมาดูโค้ดกันก่อนนะครับผม โค้ดนะครับอยู่ที่ V05 นะครับอันนี้แนะนำให้คุณทำ V05 ก่อน นะครับทำระบบเพิ่มลบแก้ไขรายวิชาให้เสร็จก่อนแล้วก็ล็อกอินค่อยไปทำทีหลังก็ได้ นะครับหรือคุณอยากจะทำอะไรก่อนก็ได้นะครับผมนะครับ ตัวระบบแจ้งซ่อม V05 คือ ระบบเพิ่มลบแก้ไขข้อมูลแอดมินใช่ไหมครับผมแนะนำให้คุณเอามาทำกับการเพิ่มลบแก้ไขข้อมูลรายวิชา นะครับผมนะครับ เพิ่มเข้าไปทีนี้โค้ดครับมาดูโค้ดครับ นะครับ ก็จะมี controller ที่ชื่อว่า admin แต่ของเราคือ teacher ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคุณก็เอาไปใส่ใน teacher ได้เลยนะครับนี่ครับก็จะมีพวกฟังก์ชัน add adding อะไรพวกนี้ครับ มี switch alert ให้นะครับมี form validation ให้นะครับ มีฟังก์ชัน edit ให้นะครับ edit data นะครับ แก้ไข password นะครับแล้วก็ ลบข้อมูล นะครับผมคุณไปดูคลิปนะครับของ 05 ก่อน v0.5 นะครับแล้วก็ทำตาม นะครับมีโมเดลให้ครับโมเดลก็คือส่วนของการ query ข้อมูล นะครับไปดูระบบแจ้งซ่อมก่อน นะครับมีหน้า list ให้หน้า list เรามีอยู่แล้ว นะครับหน้า list ก็คือหน้าที่โชว์ในตารางนั่นเอง มีฟอร์มเพิ่มข้อมูลให้ นะครับคุณก็ปรับแต่งให้เข้ากับตาราง นะครับที่จะใช้ในระบบ markup อีกทีหนึ่ง มีฟอร์มแก้ไขข้อมูลให้นะครับ ฟอร์มแก้ไขรหัสผ่าน นะครับ header footer ก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะเพราะว่าของเรามีอยู่แล้วนะครับผมมันก็จะได้ตัวอย่างแบบนี้ครับนี่ครับระบบเพิ่มลบแก้ไขแอดมินหรือว่าในช่างนะครับของระบบแจ้งซ่อมนะครับแนะนำก่อนว่าไปดูระบบแจ้งซ่อมก่อน นะครับแล้วก็คุณค่อยเอามาประยุกต์ใช้กับระบบมาครับ นะครับผมเพราะว่าโค้ดมันเหมือนกันนะอันนี้ผมไม่ได้สอนนะครับให้ไปดูตัวอย่างแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้ นะครับผม โค้ดจะอยู่ที่ลิงก์นี้ นะครับ แจ้งซ่อม v 0.5 เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผม นี่ครับ คุณก็ทำเพิ่มนะครับเพิ่มลบแก้ไขข้อมูล รายวิชาที่คุณสอน นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะ แปะลิงก์ไว้ให้นะครับผมก็ลองทำตามนะครับแล้วก็ติดปัญหาอะไรก็สามารถ inbox มาถามที่แฟนเพจได้นะครับแต่การ inbox นะครับคุณต้อง 1. ถ่าย error มาด้วย 2 นะครับคุณต้องถ่ายโค้ดให้เห็นบรรทัดมาด้วยนะครับผมแล้วก็ อธิบายให้ผมเข้าใจว่าคุณต้องการอะไร ติดปัญหาอะไร นะครับอันนี้ก็สามารถสอบถามได้นะครับผมไม่ได้ห่วงวิชานะโอเคก็ไปลองทำดูแล้วกันนะครับในคลิปต่อไปครับผมจะแนะนำโค้ดทำระบบ Login Logout อันนี้ก็มีโค้ดตัวอย่างให้เหมือนกันครับนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ